1 2 3 ปุจฉาวิสัชนาสอนนิเทศเลยอเหตุเกหิธัมเมหิอหิกเตหิธัมเมหิ ปุจฉา
ปุจฉา อเหตุเกหิธัมเมหิ เหตุวิปยุตเตหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตูหิสัมปยุตตา อเหตุกะธรรมเหตุวิปยุตตธรรมเหล่านี้ไม่ประกอบกับสเหตุกะจิต69จิตุบาทเว้นโมหะมูลจิต2สเหตุกะจิต69จิตุบาทเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนานัตถิไม่มี สัญโยชนี
จากลงท้ายเตหิ
เตหิจัก
ปุจฉา
ปุจฉา สัญโยชเนหิเจวะสัญโยชนะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิ กติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา สัญโยชนะสัญโยชนะสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ไม่ประกอบกับอุทธัจจสัมปยุตตะกุศลวิบากกิริยาจิตุบาทรูปนิพพาน อุทธัจจสัมปยุตตะกุศลวิบากกิริยาจิตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ นับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาอสังขตังขันธโตทเปตวาปัญจหิขันเทหิทวาทสหายตเนหิ อัฏฐารสหิธาตูหิสังคหิตา
อุทธัจ
จะสัมปยุตตะกุศลวิบากกิริยาจิตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ยกเว้นนิพพานที่นับสงเคราะห์โดยความเป็นขันธ์เสียแล้วนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ห้าอายตนะ12 58
1 2 3 4 4นิเทศ ภาษาบาลี
ขันเทหิธัมเมหิ
คันเทหิเจวะ
ขันเทหิเจวะคันธานิเยหิจะธัมเมหิ
โนวิโนโนจะหลังโน ได้นะ ปุจฉาเลย
ปุจฉา คันเถหิธัมเมหิ คันเถหิเจวะคันธะนิเยหิจะธัมเมหิ คันธะสัมปยุตเตหิธัมเมหิ คันธะสัมปยุตเตหิเจวะโนจะคันเถหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตา คันธธรรมคันธคันธนิยธรรม คันธสัมปยุตตธรรมคันธสัมปยุตตโนคันธธรรมเหล่านี้ไม่ประกอบกับโมหะมูลกุศลวิบากกิริยาจิตุบาทรูปนิพพานโมหะมูลกุศลวิบากกิริยาจิตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ไม่สงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมานะเกหิจิขันเทหินะเกหิจิอายตเนหินะกาหิจิธาตุหิอสังคหิตาโมหะมูลกุศลวิบากกิริยาจิตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มี
กี่นิเทศ 1 2 3 4 5นิเทศ ปุจฉาเลย
ปุจฉา คันเทหิเจวะคันธสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ อุปาทานเนหิเจวะอุปาทานะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ ปรมาเสหิธัมเมหิ ปรมาเสหิเจวะปรมัตเถหิจะธัมเมหิ ปรมาสะสัมปยุตเตหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา คันธคันธสัมปยุตตธรรมอุปาทานะอุปาทานะสัมปยุตตธรรมปรามาสธรรมปรามาสปรมัตถธรรม ปรามาสสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ไม่ประกอบกับทิฏฐิคตะวิปยุตตะโทสะมูลโมหะมูลกุศลวิบากกิริยาจิตุบาทรูปนิพพานทิฏฐิคตะวิปยุตตะโทสะมูลโมหะมูลกุศลวิบากกิริยาจิตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนานัตถิไม่มี
นกามาวจเรหิธัมเมหิ ปุจฉา
ปุจฉา นะกามาวจเรหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสังคหิตา นะกามาวจระธรรมเหล่านี้ไม่ประกอบกับกามาวจระจิตุบาทกามาวจระจิตุบาทเหล่านี้นับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาจตุหิขันเทหิทวีหายตเนหิ อัฏฐหิธาตุหิสังคหิตา กามาวจระจิตุบาทเหล่านี้นับสงเคราะห์ได้ด้วยนามขันธ์สี่อายตนะสองคือมนายตนะธัมมายตนะ ธาตุแปดคือวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุหนึ่ง
อรูปาวจเรหิธัมเมหิ ปุจฉา
ปุจฉา อรูปาวจเรหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิอสังคหิตา อรูปาวจระธรรมเหล่านี้ไม่ประกอบกับกามาวจระรูปาวจระโลกุตระจิตุบาทรูปนิพพานกามาวจระรูปาวจระโลกุตระจิตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมานะเทหิจิขันเทหินะเทหิจิอายตเนหินะกาหิจิธาตุหิอสังคหิตากามาวจระรูป วจระโลกุตระจิตุปารูปนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มี